โอ้สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน เราจะมาเล่นเกมกันวันนี้
นี่ไม่ป้อนไม่ป้อนนะไม่ป้อน
โอเค วันนี้จะมาเล่นแมป Blox Fruits กัน EP ที่1ช่องเดิมเองไม่ได้เปลี่ยนไป เอ๊ะเรามาผิดฝั่งหรือเปล่า
บึมบึม
<laughs> มาผิดที่ทำไมฝั่งเจอผักตรงทัพเรือที่ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นกองทัพเรือก่อน ทำไมรู้เพราะมีหรอ เพราะว่า อีรหัสหนึ่งมันเร็วเวล1,100ไง แล้วทำไมเรามีพวกบาเรียหรอ เข้ามาเพิ่งเข้าเล่นมาเมื่อกี้เองตอนที่ยังไม่ได้อ่านคลิป ตอนแรกผมยังไม่ได้อัดคลิปไงผมก็เลยขอคนว่าขอผลครับก็เลยไปขอผล ฟุตพีดฟุตพีด <laughs> ฟุตพีดฟุตพีด นี่จะมาสายผล แล้วก็จะรีสเต็ตโอ้ยบา ตู้มนี่นี่ <laughs> วันนี้เราจะมาเล่นสายผลกัน แล้วเพื่อนอาหารไปไหน เนี่ย เราจะมาเล่นละ ถึงตัวละครเนี้ย เราจะมาเล่นจอจี้กัน ไอจอจี้มันก็แสนโง่จริงๆเลยมันเล่นก็ยากๆโอ้ยจอจี้นี่ไม่เลยเรื่องเลยอะ โอ้ยจอจี้มันก็ตายแล้วนี่จอจี้ นี่ จอจี้แข็งแกร่งนะอย่าเฟี้ยวกับจอจี้ วันนี้จอจี้จะมาฟาร์ม วันนี้จอจี้ยังไม่เห็นคนเลยเห็นคนแล้วจอจี้เพิ่งตบไป จอจี้เพิ่งตบหัวไป2ตัว3ตัวเองมันจะพูดผิดนะจอจี้ ใช้แล้วจอจี้พูดผิดเอง แล้วไอ้รหัสที่เราต้องเล่นตลอดไอ้รหัสหลักอะ ไอ้รหัสหลักอะ ผมไม่รู้จะตั้งชื่อมันอะไร รหัสหลักตั้งชื่อว่า อาริกาโต <laughs> โอ้ยเลเวลคนเยอะมาก เริ่มต้นมาแล้วก็เลเวล2แล้วก็ฟาร์มก็เลเวลขึ้นวิว ตอนนี้ยังไม่มีฮาคิ ถ้าจอจี้ยังไม่ได้ฟาร์ม จอจี้คือเบคอนไง รู้ไหมว่า มีโจจี้ ดาบคาตานะโจจี้จะมาดูดาบว่าดาบคาตานะมันเท่าไหร่ โจจี้อยากชี้ใช่ไหม คนดูก็จะคิดว่าโจจี้จะมาชี้ผลไม่ใช่มาดูผล ผลไหนขาย ว้าววันนี้โจจี้เจอผลไฟแต่โจจี้ไม่มี Robux อะ โจจี้อยากได้ผลพระ ทำไมโจจี้รู้หรอ เพราะโจจี้อะ ไปเจอสิ่งจักรพรรดิมา ซื้อทำไม น่าซื้อไหม ตอนนี้เราก็ซื้ออยู่ดีเราซื้อไปแล้วเราทำไงได้ ใจเย็นสิโจจี้โจจี้เป็นคนที่ขับเรือไม่ค่อยเก่ง ยกเว้นกับไอ้ตัวเนี้ยไอเบคอนไอเบคอนอีกคนหนึ่งชื่อว่า มันชื่อว่า ปุกกี้สปุกกี้ ไอโจจี้กับสปุกกี้ก็เป็นญาติกัน เรียกว่าเป็นญาติเลยอะ หน้าตามันก็คล้ายกันเอาขึ้นให้ดู แต่ว่าเขา มาตอนไหนนี่ ตกสายหมดเลย โจจี้วันนี้โจจี้ จะมา ดูคน3ทีโจจี้คือจบแล้วนะ bye bye อันนี้ EP 1นะครับ เดี๋ยวเครื่องเต็มน่ะ เดี๋ยว EP หน้าเรามาดูกันว่าจอจี้ได้ผลอะไร วันนี้จอจี้ฟาร์มมาพอแล้วเดี๋ยวจอจี้ลาไปก่อนนะครับ